เอ๊ มาดีพี่น้อง
อืม
มาเด้อกินแกงหน่อไม้ปีนี้ ไม้ปีได้อพี่น้องปีนี้ฮะก็ได้สิได้กินแกงหน่อไม้
แกงไม้ปีนี้นะ แกงไม้แคน
มาโตแกงหน่อไม้กระแสนพี่น้องเอ้ย
กินไม้ปี
ตักตอนกระปูแดงขึ้นมา
ใส่แกงกับปูแดง
หอมจะดอก
อืม
แซ่บๆเลย
แกงกระปูแดง
มามามา
แกงกระปูแดงพร้อม
มันน่าได้สุกคนแกงกระปูแดง
ใช่กัน ทั้งกระดูก
อื
อ่าเนี่ยใช่
ม
นี่ทำว่าแล้วเยียใส่รถ
คุณช่วยช่วย
อืม
อยากไปแป๊บ
หืมหืม
บ่แซ่บปานใดเนาะสูพี่สุ
ไม่ได้
แซ่บเป็นเป็นนี้
ง่ายลงไปหัวแกงเลย
ป้าแซ่บซำนี่แล้ว
อืม แกงหน่อไม้กระแสนตัวแห้ง
เจะได้บ่มีผักกันเนาะ
อืม
ไปที่อยู่นามีนะ
หาอย่างเลยหน่อย
ว้าหากันกินไม้ปีได้นี่นะ มันจนจะเหี่ยวเลยให้สิได้กิน
กินเก้าบ่
บ่เห็นฮอดบ่เห็นฮอดกอมันเราบ่เห็นยอดมัน
อืม
ตายมัน หึ
อยากแกงเห็ดปวกเลยเนาะ
เดินไปหามาให้
หืมหืมอยากได้เสื้อนะ
อยากแกงเห็ดปวกแกงเห็ดหมอนะ
อืม
เอาเสื้อบ่ อืม
อืมเบิ่ง
เบิ่งนะ
น่ะคันนะเจ้า
เบิ่งหักเบิ่งแน่เห็นไหม
บ่ได้หลายดอกเหี่ยวคนกับพอดีย่อยหน่อยนึง
อืมทำนี่เลยใช่ค่ะนะ พอดีซุ่ม
พอดีกูจ้ามันไม่ใช่อะไรจะโจะไปกินนม
แซ่บปากเลย
ปักโค้ง
ลูกชายให้แล้วโต๊ะ
ชอบตกปากแตก
อืม
อืม
เมื่อไรบ่
อืม
มันคือเหล้านะเมื่อ
กระปูแดงนี่กระปูเกรงใจป่ะเนี่ย
เมื่อนั่นเนาะ
เอาเลยเอาเลย
มันนอนบ่
เมื่อแล้ว
นอนนอนพักผ่อน
ปูเกรงใจ กระปูตัวเดียว
เชิญสิมือนะบ้านทำนั้น
หลายตัวอยู่ไหน
หลายตัวอยู่บ่
อืม
บ่มือ
โยกคือเห็นตัวเดียว
สี่ห้าตัว
แล้วเมื่อแล้ว
หึ
เมื่อนะเมื่อถึงตึก
มือบ่
แต่บินนอนอยู่ทางนะเนี่ย
อืม
เฮ็ดตัวได้ตาย
แล้วก็เอาลงเอาลงมาอัดคลิป
หึ
เอาอัดคลิปคือตายตายแบบเอาลงมา
เขากองมันวะ ย่าบ่เห็นหน้าเห็นแต่เสียงเขาบ่ฮู้ดอกวะ
ไม่ยังล่ะหาหยางคนนะ
หยางเขียนอะไร
อยากได้เสื้อ
ไม่ยังกระตบกระตบอยู่ป่าคนกระยะ ตึงดึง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 ดึงตึงดึงตึงดึงตึง ตึงตึงนอนไป นอนบ่ได้แล้วนะค่อยเปียกนี่นะ เพื่อนนางได้ค่อยเปียกนะนอนบ่ได้แล้วนี่นะ ช่วยเปียกนะนอนบ่ได้นะเนี่ย อืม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  มั่มมั่มเลยกินได้ก่อนด้วยยังจะย่ำให้เด้อมั่ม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 อืม
เอ้า พอกูแดงเลยเฮา
โอ้หากินหมานนะลิ
มาตัวมันแท้
เครื่องนึงเครื่องนึง
อืม
ขาวมา
หากินหมาน
เออ
หากินมาเนี่ยหากินอยู่กับโต๊ะ
มันเลยเฮา
หากินอยู่ถ้วยมานะได้พอคอยนะ
อืมพอแต่กูแดงเว้ยเฮา
น้องละ มาหาไก่หาถ้วยโลกในส่งตู้โลก เจ้าห้าวละนายปันกันคนละตู้โลก
กูแดงเก่งเนี่ย
คนเก่งหาประมาณนะ
อืม
อยู่ถ้วยเพิ่นออกบ่มีเลย
ตักบ่เป็นแล้ว
อืม ตื่นตื่นแล้วเนาะ
มัน
มันเลยได้
แล้วให้ใหม่หมอหน้า
เริ่มเจ็บนะ
กูแดงมาซื้อ
เขาอยาก เขาอยากแกงน้ำมันกระเซ็น
เอ๊ะมันยังละ มันยังเอ๊ะนะมันยังอันนี้นะยุ่งมากินอันนี้นะ
น้ำน้ำหวาน
มันยังถืออันนี้นะ
มันคิดบ่
โลเล็บเพิ่นบ่จักเนาะ
อืม
อืมอันข้าง แต่งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็ง
นั่นแหละ
เล็บแต่ยางนะข้างคนเด้ง
อืม
อืมอืมมันยังกระยะป้าคนนะอืม นะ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 อืม ทีนั้นก็กินข้าวอันนั้นย่ำกับกินแห้งเลยอันนี้คือบ่หึงดอกอันนี้นะ มันกินยังกับอาปากกับบ่หึงอยู่นี่คือ
รู้ข้าวกันยำให้กินเลยนะ
อืม
เก้าเดือนเขาย่ำข้าวกินแล้ว
แล้วก็เอาจะกินข้าวบ่
เอ
ย่ำชิ้นๆอย่าง
อย่ำใส่ซีนใส่สังเลยจี้ข้าวจี้ย่ำเลย
เก้าเดือนสิบเดือนป่ะ
ย่าเลยกินข้าวแล้วนะ อืมมือปากอ่ะ แม่จะกินก็เอาไว้แม่จ้ำจุ่มให้เลย มันถึงแข็งแห้งแล้ว
อืม
จ้ำแข็งหยัดใส่แล้ว
เราออก หาใจนี่เองแท้
คนหายใจ
แถ แถมแง่นั้นก็เฮ็ดเลยเลยจุ่มมิ้วมิ้วอย่างนั้น อืม
อืม
อืมอืม
สาย สายโอ้ยแห้งแท้
อืม
แห้งแท้
อืม อืมนั่นกินไม่ได้ก็กินมื้อบัดนี้ค่ะอ่ะ ครบ แน่กูเจ้าเฮ็ดเองแน่นะ
พกมือบ่
ผมมือเจ้านะ
เนอครบเลย
โอ้ยแพงลูกแพง
ครบเลยสองมือหยัดใส่เลยครบนั่นน่ะ หนึ่งตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งตั้ง
กินหลายคนได้พี่น้องเอ้ย มันไม่กินผู้เดียวได้
เด้
อ่าน
ใส่ละ นั่น เออ มันถึงจะมี
อ่าน
นั่น
โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม
มามาพี่น้องเอ้ย แกงน้ำมันกระเซน
เออ
น้ำมันกระเซนนี่นี่ก็มันจะอึดเด้อพี่น้องเอ้ยมันตายขี่แล้วก็เข้า
อ้าว
ทาง
อ้าว
หายแล้ว
ป่าทาง
ใจแล้ว
เฮ็ดไร่เฮ็ดเอ่อ
ใจแล้ว
ปลูกมันต้นนั่นนะพี่น้อง
ยัง
เขาทางแล้วก็เขาสิ
อายกัดแต่นี่นะ
จูด
ปัดเปิ้นหายเนี่ยเนาะ
หากินก็ยากๆเลยพี่น้อง หน่อไม้กระเซนก็ได้ แล้วก็ได้กินปีครั้งแรกพี่น้อง ปีแรกพี่น้อง
กินไม้ปี
ปีใหม่ปี
ไปนำมันโจ๊กข้าวยางใส่ปากมันฉะนั้น
เอา คลิปนี้ก็
น่า
ตอนนี้เดี๋ยวพี่น้อง
ใส่รถตุกตัวล่างนะนั่น
กินข้าวก่อน
กูเจ้าเฮ็ดโต๊ะเขาหาย
ลูกก็แอบอยู่ บ๊ายบาย สวัสด
ยัดีไส้มือนะ ยัดไส้